ส่วนใหญ่ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือจริงๆถ้ากินอย่างเหมาะสมปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ตัวสุดท้ายตัวที่สี่เนี่ยมันแฝงอันตรายเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดกันด้วยนะครับก็คือวิตามิน
โอ้
บี สิบเจ็ด นั่นเองเขาบอกฆ่าเซลล์มะเร็งได้นะครับ
โอ้โห
อ่าวิตามิน บี สิบเจ็ด เลยนะฮะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย มันถูกแบนในนี่แชร์ในอังกฤษเขาบอกอังกฤษเนี่ยเขาห้ามขายนะเพราะว่ามันพบว่าสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ก็คือแบบแนวคิดเดิมก็คือถ้าเกิดมันถูกรักษาได้ดีเนี่ยถ้าเอามาขายบริษัทยาจะเจ๊งกันหมดนะก็เลยบอกว่าแบนซะเลยนะ ก็บอกว่าเนี่ยมันอยู่ในแอปริคอตนะในเม็ดของแอปริคอตเนี่ยเป็นของที่หาง่ายเลยนะแต่เขาแบนกันนะนี่เขาแชร์ในอังกฤษ ส่วนในที่เป็นภาษาจีนกลางเขาบอกเลยประเทศฟิจินะครับ เป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่มีผู้ป่วยมะเร็งเพราะอะไรเพราะว่าเมล็ดแอปริคอตเนี่ยมีให้กินอย่างเหลือเฟือนั่นเองนะโอ้โหนี่อ้างไปไกลมากเลยนะฮะประเทศที่ไม่มีคนป่วยเป็นมะเร็งเลยเดี๋ยวตรวจสอบอันนี้ก่อนตกลงฟิจิไม่มีใครเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับฟิจิไทม์นะครับ บอกเลยหนึ่งปีเนี่ยเขามีคนป่วยมะเร็งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย คน ถามว่าฟิจิมีประชากรเท่าไหร่ประมาณ
ครับ
เก้าแสน คนนะปีหนึ่งเนี่ยป่วยเป็นพันก็เยอะอยู่นะ อ่าเนี่ยของสาธารณสุขฟิจิเขาบอกเลยนะมะเร็งคือหนึ่งในสี่โรคไม่ติดต่อที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสามของคนในประเทศด้วยนะครับที่อ้างมาเมื่อกี้หมายความว่าไง คือในออนไลน์เนี่ยอยากเขียนอะไรก็เขียนได้จริงๆนะ เออและแม้จะเป็นเรื่องที่ตรวจสอบได้ไม่ยากเขาก็ยังกล้าเขียนนะครับอย่างนี้ก็ยืนยันนะคนฟิจิป่วยเป็นมะเร็งปีละเป็นพันนะครับ อ่าส่วนอีกเรื่องหนึ่งวิตามิน บี สิบเจ็ด อ่า มันมีจริงไหมนะครับ คือต้องบอกว่าวิตามิน B เนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็มีหลายตัวนะ อ่าบางทีคนก็
ครับ
มั่วกันเป็นตัวเลขเยอะนะจริงๆมันมีแค่ถึง บี สิบสอง อ่าแล้วก็มีแค่แปดตัวเท่านั้นนะครับ อ่าทำไมมีสิบสองแล้วหายไปไหนสี่ตัวก็เพราะว่าสถานะการเป็นวิตามินเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้จริงๆนะคือถ้าตอนหลังพบว่าตกลงเราสามารถอยู่ได้โดยขาดมันได้เนี่ยนะฉันอยู่โดยขาดเธอได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่วิตามินอีกต่อไปดังนั้นไอ้สี่ตัวที่หายไปอย่างเช่นวิตามิน บี สี่ เนี่ยตอนหลังเขาก็พบแล้วนะว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นไม่ได้สิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้ก็หายไปดังนั้นไอ้เลยกว่าสิบสองเนี่ยก็คือแน่นอนว่าไม่ใช่วิตามินแน่นอนอย่างอันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือสารที่เรียกว่าอะแมกดาลินนะครับเป็นสารที่พบในเมล็ดแอปริคอตหรืออัลมอนด์ขมนะครับ เนี่ยเรามาอ้างเป็น บี สิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าถูกใช้นะครับมาอ้างว่าเป็นอาหารเสริมปลอมๆต้องเน้นว่าเป็นปลอมๆนะอาหารเสริมที่จำเป็นก็มีแต่เนี่ยเป็นอาหารเสริมปลอมๆใช้คำว่าวิตามิน บี สิบเจ็ด ตั้งแต่ทศวรรษที่ห้าสิบแล้วคือนานมากแล้วนะ และต้องบอกเลยว่ายังมีจำหน่ายในหลายประเทศด้วยที่อ้างเมื่อกี้บอกว่าแบนนะก็ไม่จริงนะอย่างของอังกฤษเองนะครับ ทางสำนักงานดูแลด้านการแพทย์และสาธารณสุขของสหราชอาณาจักรเขาก็มีการห้ามขายครอบครองและโฆษณาสารอะแมกดาลินโดยไม่ได้รับอนุญาตหมายความว่าถ้าได้รับอนุญาตก็ยังขายได้นะนอกจากนี้ประชาชนสามารถรับสารอะแมกดาลินผ่านการบริโภคแอปริคอตได้เช่นเดียวกันเขาไม่ได้ห้ามขายแอปริคอตนะจะบอกว่ามีการแบนสารนี้นะที่อ้างว่ารักษาฆ่ามะเร็งได้เนี่ยก็ไม่ได้แบนนะกินจากแอปริคอตก็ยังขายได้อยู่ครับส่วนในสหรัฐเองนะก็ บางรัฐก็ห้ามบางรัฐก็ไม่ห้ามนะครับทำให้ เอฟ ดี เอ นะองค์การอาหารและยาของสหรัฐก็ออกกฎหมายห้ามการขายอะมิกดาลินข้ามรัฐคือถ้ารัฐไหนขายได้คุณก็ไปซื้อแต่ห้ามเอามาขายในรัฐที่เขาห้ามขายนั่นเองนะครับแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็ผมก็ไป search มา Amazon นะมีของเยอรมันของอินเดียก็ยังมีขายกันอยู่นะครับ ข้อมูลของทาง Cancer Research ยู เค เนี่ยองค์กรเกี่ยวกับการวิจัยมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาก็ยืนยันว่านะทางอะมิกดาลินนะหรือที่อ้างว่าเป็นวิตามิน บี สิบเจ็ด เนี่ยไม่สามารถใช้รักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งใดๆได้เลยนะครับ และถ้าใช้เยอะยังสะสมในร่างกายเป็นอันตรายอีกด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาที่เขาทำไมเขาถึงห้ามเพราะว่าก็มีการทดลองมาแล้วนะ อย่างนี้ก็เป็นการทดลองนะครับของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ หน่วยงานสถาบันสุขภาพของสหรัฐอเมริกานะครับ ในการทดลองเนี่ยในห้องปฏิบัติการนะการทดลองแบบหลอดทดลองบางครั้งก็ได้ผลที่น่าพอใจนะครับแต่ไม่อาจยืนยันได้ว่าจะสามารถใช้รักษาคนป่วยมะเร็งได้นะครับคือในหลอดทดลองเนี่ยบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะฮะ ส่วนในการทดลองกับสัตว์กับหนูทดลองเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยครับมีการทดลองอะมิกดาลินกับหนูทดลองเจ็ดตัว เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่สารอะมิกดาลินส่งผลให้เซลล์มะเร็งเติบโตช้าลงแต่ส่วนอีกหกตัวเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยครับการใช้ยาตัวนี้ นอกจากนั้นที่บอกว่ามันอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดอะมิกดาลินสะสมในร่างกายนานพอและมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นไซยาไนด์นะครับหลายคนที่ติดตามข่าวบ้านเราก็รู้อย่างดีพิษสงของมันนะ เป็นสารพิษที่อันตรายมากหากได้รับปริมาณสูงหรือสะสมในร่างกายเป็นเวลานานนะครับ ข้อมูลของ Cochrane Review นะเป็นฐานข้อมูลทางการแพทย์ที่ได้รับความน่าเชื่อถือนะเขาก็มีการรีวิวงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้อะมิกดาลีนในการรักษามะเร็งนะก็บอกว่าการใช้อะมิกดาลีนเนี่ยโดยเฉพาะการกินเนี่ยนะฮะเพิ่มความเสี่ยงการได้รับพิษจากไซยาไนด์ด้วยซ้ำไปนะครับ มีการประเมินผลเรื่องประโยชน์และความเสี่ยงจากการใช้อะมิกดาลินหรือวิตามิน บี สิบเจ็ด เนี่ยในการรักษาผู้ป่วยนะปรากฏว่าผลออกมาเป็นเอกฉันท์เลยนะถ้าเป็นมวยเนี่ยคือกรรมการให้คะแนนเท่ากันหมดก็คือผลเสียต่อสุขภาพไม่มีมากกว่าประโยชน์อย่างชัดเจนนะครับ คือประโยชน์นี้ไม่มีเลยแต่ความเสี่ยงจากการเรียกว่าสะสมสิ่งที่เป็นไซยาไนด์เข้าไปเนี่ยมันอันตรายชัดเจนมากนะครับ ส่วนทางของยุโรปนะฮะโดยงานตรวจสอบความปลอดภัยด้านอาหารแห่งสหภาพยุโรปก็เตือนถึงภัยการบริโภคเม็ดแอปริคอตมากเกินไปอันนี้คือกินอย่างแอปริคอตเลยถ้ามากเกินไปก็เป็นอันตรายนะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีระดับไซยาไนด์สูงกว่าค่ามาตรฐานด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาไปดูความเห็นของผู้เชี่ยวชาญกันบ้าง คนนี้คือดรดอนมัสซาเลมนะครับเป็นแพทย์จากศูนย์โรคมะเร็งครบวงจรโรงพยาบาลมาโยคลินิก คนนี้มีความพิเศษนอกจากเป็นผู้รักษาแล้วเธอเนี่ยอดีตเป็นผู้รอดชีวิตจากโรคมะเร็งด้วยนะครับ ตอนอายุ ยี่สิบหก ปีเธอป่วยเป็นมะเร็งไขกระดูกนะระยะที่สี่ตอนนั้นหมอบอกว่าจะอยู่ได้แค่สามเดือนเท่านั้น นะแต่เธอก็ทำการรักษาตามวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วเธอก็เลยมาให้ความเห็นเกี่ยวกับวิตามิน บี สิบเจ็ด อะแมกดาลินเนี่ยกับทาง เอ พี นะครับเธอก็บอกว่านอกจากผลการทดลองขั้นต้นจะไม่พบว่าอะแมกดาลินจะช่วยให้ก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กลง หรือทำให้เติบโตช้าลงแล้วนะครับผู้ป่วยบางรายก็ยังป่วยจากการไซยาไนด์เป็นพิษด้วยนะคือใช้อะมิกดาลินเนี่ยกลายเป็นไซยาไนด์เป็นพิษเลยนะเนื่องจากเกิดจากการสะสมในร่างกายนั่นเองนะ อาการข้างเคียงจากการใช้สารอะมิกดาลินเนี่ยหรือการกินเมล็ดแอปริคอตมากเกินไปนะมีทั้งคลื่นไส้อาเจียนโรคของระบบประสาทนะตับถูกทำลายโคม่ามีบางรายเสียชีวิตเช่นเดียวกันดังนั้นเรื่องนี้นะครับ ที่บอกว่าเนี่ยมีวิตามินวิเศษนะครับ บี สิบเจ็ด นะในการฆ่ามะเร็งจริงๆตัวมันเองไม่ใช่วิตามินด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นสารที่อยู่ในแอปริคอตอะไรพวกนี้ซึ่งในการวิจัยเกี่ยวกับการรักษามะเร็งเขาก็พบแล้วนะประโยชน์ไม่มีเลยมีแต่โทษด้วยซ้ำไปสะสมในร่างกายเป็นไซยาไนด์นะก็คือว่านอกจากไม่มีประโยชน์แล้วกินเข้าไปมากๆก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ